สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดี ชาวคณะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มาอัปเดต พระที่เข้ามาใหม่ให้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะไลฟ์สดนะครับ วันนี้ก็เอาพระเข้ามาใหม่ให้ดูกันนะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ หลายคนก็ ถามหาพระปกโพกันเยอะมากนะครับ ถามหาพระปกโพกันเยอะมาก องค์เนี้ยเป็นปกโพ นะครับ เป็นปกโพพิมพ์สายลุ้งนะครับ แบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ปกโพเนื้อลายสายลุ้งแบบนี้นะครับ เป็นโพกิ่งนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือโพ กิ่งองค์เนี้ยเป็นบล็อกนิยมนะครับ นิยมดูยังไงก็เนี่ยครับ ใต้ฐานตรง ตรงบนฐานใต้เข่าเนี่ยครับ จะมีเนื้อเกินออกมาแบบเนี้ยนะครับ เนื้อเกินออกมา ก็ เล่นหากันนิยมกว่าปกตินิดนึงนะครับ ก็ เล่นหากันนิยมกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ ก็เล่นไปตามๆเขานั่นแหละครับ ผมก็ไม่รู้ว่า อ่า ก็ ซื้อมาเป็นนิยมก็ไปตามนั้นแหละครับนะครับ พระก็ สวยดีครับ พระสวยดี นะครับ แล้วเป็นโพกิ่งสามสีแบบนี้นะครับ ก็ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ใครที่ชอบสมเด็จปกโพนะครับ เนื้อน้ำมันจัดๆแบบนี้ ก็ ไม่ควรพลาดนะครับ ผมก็พยายามจะ ซูมให้เห็นชัดๆนะครับ ว่ากิ่งก้านโพชัดทุกเม็ดนะครับ แล้วก็องค์พระมีความสวยมีความลึกสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ เนื้อหาของ พระนะครับ ก็มวลสาร ชัดเจนนะครับ เข้มขลังดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มี กระเทาะขอบไปนิดหน่อยผิวๆนะครับ ผิวๆแบบนี้นะครับ มีด้านนี้นะครับ กับตรงนี้เล็กน้อยนะครับ ผิวๆนะ ก็เป็นธรรมดาครับ พระไม่ได้เก็บเลี่ยมมา พระไม่ได้เก็บเลี่ยมมา เอาไว้แบบนี้ก็จะต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ พระสวยครับ ถือเป็นพระสวยอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ใครที่ สนใจมองหาสมเด็จปกโพสักองค์หนึ่งก็แนะนำองค์นี้ครับ เลี่ยมแล้วสวยเลย ปกโพกิ่งนะครับ เลี่ยมแล้วสวยเลยแบบนี้นะครับ หายากเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ ถ้าชอบก็ แคปหน้าจอนะครับแล้วก็แอดไลน์เข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับแอดไลน์มาที่บ้านกูมีดี FC นะครับแอดไลน์มาที่บ้านกูมีดี FC คิว อาร์ Code เนี้ยนะครับ คิว อาร์ Code นี้ นะไป แล้วเราก็ไปกันต่อนะครับมีพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อน้ำมันอีกเหมือนเดิมนะครับแต่องค์นี้เนื้อจัดมากนะครับเป็นพระสมเด็จเขาเรียกว่าถอดพิมพ์งาแกะนะครับ เป็นสมเด็จชุดถอดพิมพ์งาแกะหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้นะครับที่ มีในยุคแรกที่หลวงปู่สร้างนะครับดูเนื้อหาวันนะนะครับพระ เก่าจัดมากนะครับจนพระ เริ่มที่จะบิดตัวแล้วนะครับเริ่มที่จะบิดตัวโดยธรรมชาติแล้วก็เป็นเนื้อน้ำมันที่เข้มขลังมากนะครับเป็นเนื้อน้ำมันสวยๆเลยนะครับพระแอบมีหน้ามีตานะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับ นะครับ อันนี้คือโดยธรรมชาติเลยนะครับพระไม่ได้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นธรรมชาติของเขาเองนะครับเป็นธรรมชาติของเขาเอง ซึ่งเอ่อเกิดจาก การบิดตัวโดยธรรมชาตินะครับพระเป็นสีออกน้ำตาลปี๊บสวยนิยมเลยนะครับเนื้อหา มวลสารจัดจ้านทีเดียวนะครับเป็นเนื้อน้ำมันแบบนี้นะครับ เรียกว่า มวลสารจัดจ้านวันนี้ได้พระสวยครับวันนี้ได้พระมวลสารจัดจ้านมากนะครับแบบนี้นะครับ กระทั่งว่าได้ ขุนแผนมาก็ปิดไปบ้างแล้วนะครับลูกค้า ปิดไปบ้างแล้ว นะก็ นี่เลยครับก็ อย่างที่บอกนะครับแอดกันไว้นะครับแอดกันไว้นะครับแล้วก็สนใจแบบไหนองค์ไหนก็สอบถามได้นะครับ องค์ไหนมีรูปสตูสวยๆมาก่อนผมก็จะเอาไปโพสต์ไว้ใน นะครับจะเอาไปโพสต์เอาไว้นะครับในหน้าโพสต์ในหน้าชุมชนนะครับแบบนั้นก็เข้าไปดูโพสต์ได้นะครับสำหรับใครที่กดติดตามกันไว้นะครับเวลามีโพสต์หรือว่ามีคลิปใหม่ๆก็จะไม่พลาดนะครับให้เราได้ติดตามนะครับ หรือว่าจะมีไลฟ์สดนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จถอดพิมพ์งาแกะครับแบบนี้หูใบสีแบบนี้นะครับ อ่าเป็นพระยุคแรกของหลวงพ่อกวยนะครับแบบนี้ อ่า นะครับสวยๆเลยนะครับหลังปี สองพันห้าร้อย แบบนี้นะครับสนใจก็แคปหน้าจอแล้วก็ ด่วนๆนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพระแบบนี้ ไม่ได้เจอง่ายนะครับไม่ได้เจอง่ายนะครับในเมื่อเราตามหาพุทธคุณตามหาพระแท้ที่หลวงพ่อกวยปลุกเสกไว้โดยเฉพาะพระในยุคแรกแบบนี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็อันนี้ครับ เป็นพระสมเด็จ ที่เรียกว่า ไม่ได้เจอกันง่ายๆทีเดียวนะครับแบบนี้ นี่ครับ ผมลงรูปเอาไว้หลายต่อหลายวันแล้วนะครับแล้วก็พระเนี่ย สะเทินน้ำสะเทินบกมากนะครับเพิ่งมาถึงนะครับเพิ่งมาถึงก็ มาถึงก็โหเห็นแล้วชอบเลยนะครับเห็นแล้วชอบเลย แต่ว่า เป็นพระที่มีขนาดใหญ่สักนิดนึงนะครับขนาดใหญ่กว่า สุขโตด้วยซ้ำนะครับนี่ครับ ใหญ่กว่าสุขโตอีกนะครับก็เท่ากับว่าเหมือนกับเป็นพิมพ์จัมโบ้นั่นแหละนะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้นั่นแหละนะครับ เป็นพระรุ่นเก่านะครับเป็นพระรุ่นเก่าหลายคนรู้จักหลายคนไม่รู้จักนะครับเป็นเนื้อเนื้อแบบนี้นี่สวยจัดชัดเจนนะครับความคงความเก่าผมจะให้คุณดูนะครับเขาเรียกว่าสมเด็จกำแพงแก้วนะครับสมเด็จกำแพงแก้วนะครับนี่นะครับ ล้อมรอบไปด้วยยันอักขระแบบนี้นะครับเข้มขลังมากนะครับเป็นพระที่หลวงพ่อกวยสร้างเอาไว้ในยุคแรกนะครับมี หลักฐานยืนยันนะครับมีเล่นหากันเป็นสากลมานานแล้วนะครับแต่ว่าหายากสักหน่อยนะครับโดยเฉพาะเนื้อนี้นะครับ โดยเฉพาะเนื้อนี้ผมบอกเลยนะครับวันณะจะออกเขียวนะครับวันณะจะออกเขียวทะมึนทะมึนนิดนึงนะครับ พระมีความเก่ามากนะครับมีความเก่ามากมีทั้งมวลสารทั้งว่าน มีแมลงเจาะเป็นพุนพุนมี โอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างมากพระองค์นี้อธิบายไม่ถูกแต่สวยจับใจเลยนะครับสวยจับใจเลย ไม่เสียดายเลยนะครับไม่เสียดายที่ ที่รอไม่เสียดายที่หิ้วกันมานะครับพระองค์นี้นะครับ พระองค์นี้ผมบอกให้เลยนะครับว่าสวยจับใจจริงๆ ผมลองส่องให้ดูชัดๆดูซิว่ามันจะชัดไหม นี่ครับ ส่องเนื้อหาให้ดูนะครับ พระมีความคมมีความชัดมากแล้วก็ เรียกว่าอักขระ เลขยันต์นี่แบบหืม นี่ครับ เนื้อหาจัด เนื้อหาจัดจ้านมาก ไม่เสียดายที่รออยู่อาทิตย์หนึ่ง ไม่เสียดายเลยที่รออยู่หนึ่งอาทิตย์นะครับ คงจะหาเจอแบบนี้ยากมากแล้วนะครับแล้วก็ดูด้านบนนะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่แหละครับเป็นการทำพระสมเด็จในยุคก่อนนะครับในยุคสมัยหนึ่งนะครับ ในยุคแรกช่วงยุคสมัยหนึ่งนะครับเขาจะมีการ ลงเลขลงอักขระลงยันไว้แต่ละที่แต่ละมุมเนี่ยนะครับเพื่อเขาเรียกว่าเป็นโอ้โห แน่นหนามากครับแน่นหนามากองค์นี้นะครับปึ๊กเลยนะครับปึ๊กเลยผมบอกก่อนนะครับ ไม่ได้หาได้ง่ายๆครับ ไม่ได้หาได้ง่ายๆโดยเฉพาะตัวจริงนะครับ ตัวจริงแบบนี้ไม่ได้เจอไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็โหดู เด็ดอะบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวย พูดได้คำเดียวพูดแบบหืม โคตรสวยทั้งเนื้อหาทั้งอะไรจัดจ้านมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในไลฟ์สดดีกว่านะ ดูอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเวลามันจะยืดยาวตอนนี้ก็ปาเข้าไปสิบนาทีแล้วนะครับ ได้พระแค่สามองค์เองนะครับทำคลิปพระสามองค์ปาก็ไปสิบนาทีแล้วนะครับ สมเด็จกำแพงแก้วครับ ก็ใครชอบก็นะครับไม่ได้หาง่ายครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่ เล็งของหายากของหลวงปู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่หลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกเอาไว้นะครับแล้วก็ หายากแบบยากๆเลยนะครับแบบนี้สมเด็จกำแพงแก้วนะครับ มีในหนังสือมงคลทิพย์นะครับคุณลองไปเปิดอ่านกันดูได้นะครับไม่ใช่ของหาง่ายนะครับ แล้วก็ยังจะ มี นี่ครับ ก็เอามาแบ่งปันนะครับเอามาแบ่งปันฝากกันไว้นะครับองค์นี้นะครับ พระสวยครับพระสวยต้องให้ดูบ่อยๆครับ เป็นพระขุนแผนนะครับองค์นี้พระขุนแผนเนื้อหาจัดจ้านมากนะครับ ขุนแผนเนื้อหาจัดจ้านมากแบบนี้นะครับด้านหลังเป็น หลังกุมารนะครับนี่ครับพระสวยมากองค์นี้นะครับ พระสวยงามมากนะครับใครชอบนะครับก็รีบทักมาด่วนๆนะครับ แคปหน้าจอแล้วทักมาได้เลยนะครับแบบนี้พระสวยมากนะครับ พระดีมีน้อยนะครับพระดีมีน้อยไม่ได้มาบ่อยๆนะจ๊ะ อ่าอันนี้ก็เป็น พระยอดขุนพลหลังเบี้ยนะครับ เป็นยอดขุนพลหลังเบี้ยนะครับนี่ครับยอดขุนพลหลังเบี้ยมือโตนะครับเนื้อนี้หายากมากนะครับ เนื้อนี้หายากมากนะครับ ใครที่ชอบแบบนี้นะครับชอบของหายากของยุคแรกที่หลวงพ่อกวยสร้างเอาไว้ ก็ไม่ควรพลาดนะครับนี่นะครับทักไลน์ก็มาได้เลยครับที่เห็นอยู่ไกลๆ คิว อาร์ Code นั่นสามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับบ้านกูมีดี FC นะครับ อ่าแล้วก็ ฝากไว้อีกสักองค์แล้วกันนะครับ ฝากเอาไว้อีกสักองค์หนึ่งแล้วกันนะครับเป็น อันนี้เป็นมารวิชัยนะครับเป็นมารวิชัยนะครับ นี่ครับสวยๆมีหน้ามีตานะครับสวยๆมีหน้ามีตาเนื้อผงพุทธคุณนะครับ มีลงรักลงชาติลงทองเอาไว้แบบนี้นะครับใครชอบก็ นี่ครับ แคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ อ่า ทักไลน์เข้ามานะครับใครที่ชอบนะครับพระสวยๆนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใน ไลฟ์สดนะครับส่วนตอนนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับฝากกดติดตามแชร์ได้แชร์ให้หน่อยนะครับเราจะได้มีเพื่อนๆติดตามเยอะขึ้นนะครับจะได้มีของเข้ามาเยอะขึ้นนะครับวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว คราวหน้าจะมีอะไรมาเพิ่มเติมเราก็มารอดูกันนะครับ อย่าลืมนะครับ แอด คิว อาร์ Code บ้านกูมีดี FC นะครับหรือไม่ก็แอดมาที่หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง หรือว่าอีกหนึ่งหมายเลขนะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ นะครับได้ทั้งสองหมายเลข